ดงคนดิบ บทที่ 24 ผู้แต่งอาจารย์มาลา คำจันทร์ แดดอ่อนรอนแสง ลมเย็นเริ่มเป่าพัดหมู่บ้านจนหนาวเย็นอยู่ชะช้อย เย็นอยู่สักน้อยที่ต้นแขน ไม่มีแผ่นผ้าปกคลุม หน้าหนาวเหล้าเถื่อนร้อนแรงขายดี ลาบงัวลาบควายแกงอ่อมเครื่องในใส่ผงชูรสเยอะๆก็ขายดี เสียแต่ว่าขณะนี้ยังเย็นอยู่ คนยังไม่เข้าร้าน ต่อเมื่อค่ำๆ พอตะวันพาดดอย ขี้เหล้าน้อยขี้เหล้าใหญ่ จะไหลกันมากินเหล้าไม่ขาดระยะ สีดาหั่นหอมป้อม หรือผักชีโรยหน้าแกงอ่อม เล็บยาวเจียนมน เคลือบสีกุหลาบ เป็นสีแบบใหม่ มีเคลือบประกายมุก สุกเรื่อมวาววาม มือมีเล็บเคลือบสีเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว มือนี้ทำเงินให้กูได้เป็นหมื่นเป็นแสน จะมีมือคู่ใดในดงรกฟ้า หาเงินได้เก่งเท่ากู ยกมือขึ้นชื่นชม สายตาเลยไปพบคำวง ก้มหัวลอดชายคาเข้ามา เอาเหล้ากูครึ่งขวดสีดา เอาเต็มขวดไปเลยลุงวง ข้าขี้เกียจริน กูเอาเงินมาไม่พอ ไม่เป็นไรติดไว้ก่อนก็ได้ เห็นหน้าเห็นตากันทุกวัน เอ็งสบายดีหรือสีดา สีดาชะงักมือ มองหน้าลูกค้าวัยคราวพ่อตรงๆ ไม่แน่ใจว่าแกจะมาไม้ไหนกันแน่ แต่พอสบตา สายตาซื่อใสจริงใจ เธอก็ถอนใจ ก็เรื่อยๆแหละลุงวง ลุงล่ะเป็นอย่างไร อีหอมไอ้ล่าเป็นอย่างไร เรื่อยๆเหมือนกัน อีหอมเสียอีก ป่านนี้ท้องยังไม่ยอมคลอด รับขวดเหล้า ยื่นเงินให้ หันหลังจะออกจากเพิง สีดาเรียกขึ้น เดี๋ยวก่อนลุง อะไรอีกเล่าสีดา สีดาชำเลืองมอง อึกอักลังเลอยู่ตั้งนาน ในที่สุดก็ตัดสินใจพูด ลดเสียงเบาลง ลุงบอกน้อยล่ามันด้วย มืดค่ำกลางคืนอย่าออกไปไหน ทำไม มีอะไรหรือเอง บอกมันตามนี้ก็แล้วกัน ไฟรถพุ่งจ้า ลำไฟสายไหวลดเลี้ยวตามทางเปลี่ยวทอดข้ามทุ่ง หนาวลมยามใกล้รุ่ง พุ่งสวนปะทะหน้า เส้นทางร้างและปลอดผู้คน จนเปลี่ยว แต่ในความรู้สึกของสีดาว่าไม่เปลี่ยว ด้วยวิ่งรถเข้าออกอยู่ทุกวัน แสงไฟสาดจับร่างดำทะมึนยืนขวางทาง ใจสั่นหวิว คราวแรกนึกว่าผี คราวต่อมาก็นึกว่าโดนปล้น เครื่องรถชะลอลงโดยอัตโนมัติ ใจเต้นไม่เป็นส่ำ เอาละสิ โดนดีเข้าจนได้กู สีดา หัวอกหัวใจยังไม่เป็นปกติ ใจที่เต้นอยู่แล้วกลับถี่แรงจนจะกระดอนออกปาก ฝันไปหรือ หูฝาดจนแว่วเสียงไปเองใช่ไหม เหลียวมองหาต้นเสียง ใช่จริงๆ ก้อนสะอื้นยัดจุกคอ ก้อนลมดันออกจากปาก กลายเป็นเสียงสั่นเครือ พี่น้อย พี่เองสีดา สีดาสะอื้นทีๆ น้ำหูน้ำตาพลั่งพราย โดยไม่ต้องเค้น น้อยเนื้อต่ำใจ ข้างแค้น รักหึง โศกาอาดูร หลายๆความรู้สึกผสมปนเปอยู่ในเสียงสะอื้น เครื่องรถยังไม่ดับ น้อยล่า เอื้อมมือมาบิดกุญแจ พี่น้อย พี่น้อยของดาจริงๆ พี่คิดถึงเองสีดา ดึงเข้าหา สีดาขัดขืนแรงแค้นแรงหึง พุ่งโพงจนอยากตบหน้า แต่พอสัมผัสอ้อมกอดที่โหยหา แรงแค้นกลับแปลเป็นแรงร่ำไห้ชัดดัง น้อยล่า ยื่นมือมาเกลี่ยเช็ดน้ำตาให้ อย่าร้องไห้สีดา พี่มาหาเองแล้ว พี่รักเอง พี่น้อยทำกับดาเกินไป ใจจืดใจดำ ตัดพ้อได้เพียงแค่นั้น ปากก็โดนปิด สีดาลืมแค้น ลืมหมดทุกอย่าง สองแขนเลื้อยขึ้นรัดแน่น ราวกลัวร่างนั้นจะสลายกลายไปเป็นความว่างเปล่า ปล่อยตามใจปรารถนา ปล่อยตัวตามใจโหยหา รัดอ้อมแขนแน่นเข้า ต่อให้ผีทุ่ง ผีทาง ปรากฏต่อหน้าก็จะไม่ปล่อย อะไรจะเป็นอะไรก็ช่างหัวมัน พี่น้อย แล้วพี่จะจัดการอย่างไร ดิ้นรนจนหลุดจากอ้อมแขน กลางทุ่งกลางท่ากลัวคนเห็น ชำเลืองมองทางมืดดำรอบข้างอย่างหวาดหวาด นึกนึกก็อนาจใจตน เสร็จกับชายคนหนึ่งที่บ้าน ไม่ทันพ้นชั่วโมง กลับพบอีกชายคนหนึ่ง พี่จะมาหาเองบ่อยๆ สีดา ก็แค่นี้เอง ตกลง ดาก็เป็นเพียงนางบำเรอ พี่อยากมาก็มา ไม่อยากมาก็ไม่มา พี่น้อย ดารักพี่ ดาอยากเป็นเมียพี่ เมียออกหน้าออกตา ไม่ใช่ชู้ แล้วเองจะให้พี่ทำยังไง คำหอมก็ยังอยู่ทั้งคน ก็ทิ้งมันเสียสิ จะเสียเท่าไหร่ ดายอมเสีย 20,000 30,000 40,000 เรียกมาเลย ดายอมเทกระเป๋าเพื่อพี่ พี่รู้เองรักพี่ น้อยล่ากอดรัด เคล้าเคลียเอาใจ เพลงภาวนาคาถาพญาเต่า เลือนสะกดทับ แต่พี่ทิ้งมันไม่ได้ สีดา รออีกสักหน่อย พี่จะรับพวกเองมาเป็นเมียทั้งสองคน พี่ไม่รักดาเลย สุ้มเสียงสั่นเครือดังขึ้นอีก น้ำตาหยุดไปแล้ว แต่กลับไหลถี่ ไหลหลั่งพลั่งพลายนองหน้า เครื่องรถดับไปแล้ว ถูกสตาร์ทขึ้นมาใหม่ น้อยล่า เอื้อมมือมาบิดกุญแจดับอีก พี่รักเอ็งสีดา ดึงเข้ามากอดประโลมไว้อีก พี่ต้องการเอ็งทั้งคู่ พี่ขาดเอ็งไม่ได้สักคน เอ็งดีต่อพี่นัก หาคนทั้งโลก คงหาใครดีต่อพี่อย่างเอ็งไม่ได้อีกแล้ว แต่คำหอมพี่สงสารมัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ตัดสินใจสตาร์ทรถใหม่ รักดาจริง พี่ฆ่าไอ้คำมาเสีย ใจเอ็งหนอ ดุร้ายกลั่นกล้ากว่าโจร500เสียอีก ฆ่ามันทำไม มันทำอะไรให้เอ็ง มันไม่ทำอะไรข้า แต่มันจะฆ่าพี่ มันแค้นพี่ พี่น้อยฉีกหน้ามันกลางข่วง ลูกกุย บิดกุญแจอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอกลับปิดดับเสียเอง พี่น้อย แล้วพี่จะมาหาข้าอีกไหม มา พี่จะมาหาเอ็งบ่อยๆ มาที่นี่ก็แล้วกัน เธอตัดสินใจแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าให้พ้นๆไปก่อน อย่าไปหาข้าที่เรือนเด็ดขาดนะพี่น้อย อีพ่ออีแม่ข้ารู้ มันเอาข้าตายแน่เลย ก็ได้ พี่จะรอเอ็งตรงต้นกลาวหัวโค้ง จะเอาผ้าขาวม้าแขวนไว้ เอ็งจะได้เห็นแต่ไกล เอ็งจะไปไหนผัวอีหอม เปล่า ปวดฉี่ ผัวอีหอมตวัดผ้าขาวม้าคล้องคอ ข้าลงเรือนมาเยี่ยว พ่อล่ะ มาซุ่มทำอะไรกลางมืดกลางดำ กำลังจะก่อไฟอยู่พอดี พ่อตากับลูกเขยเริ่มมองหน้ากันติด เริ่มสนิทมากขึ้น ตั้งแต่ลูกเขยผ่านข่วงลูกกุย พ่อตาตีไฟขึ้น ลูกเขยไปเบ่งเบาหลังกอกล้วย แล้วเข้ามาสมทบ พ่อเอาปืนลงมาด้วยทำไม สะดุ้งตื่น ได้ยินหมาเห่าใหญ่ เหมือนคนเข้าบ้าน กูเลยลงมาซุ่ม ไฟลุกแรง อากาศใกล้รุ่ง เยือกหนาว กดต่ำ พ่อตากับลูกเขย นั่งกันอยู่คนละด้านของกองไฟ เงียบงัน ด้วยไร้เรื่องราวจะพูดคุยกัน ไปครู่ใหญ่ คำวงจึงเริ่มพูด หมู่นี้เอ็งอย่าไปไหนมาไหนคนเดียว ผัวอีหอม ค่ำมืดกลางคืน ไม่จำเป็นอย่าลงเรือน ข้าไม่ได้ไปไหนนอกจากเยี่ยว ปากปฏิเสธ ใจรอบร้อนรนว่า พ่อตาระแคะระคายแล้วหรือ คงไม่ เพิ่งพาดเขาม้าลงเรือนยามใกล้รุ่ง ได้ 2-3 ครั้งเท่านั้นเอง ห่างกันร่วมอาทิตย์ ไม่ถี่บ่อยชุกชุมจนผิดสังเกต แกคงไม่ทันสังเกตสังกาอะไร อีหอมก็ท้องร่วม11 เดือนแล้วพ่อ ซัดลมหายใจยาวหนัก ยาวนานผิดสังเกตแท้นัก กูเองก็วิตก ลุงวงพูด มือหนึ่งจับลำกล้องปืน อีกมือทะลวงแส้เข้าชำระลำกล้อง คนอื่นเขาท้องกัน9 เดือน 10 เดือนเป็นสูงสุด นี่มันเต็ม11 เดือนเข้ามาแล้ว จะปวดจะเจ็บสักแอะก็ไม่มี พ่อล้างปืนทำไม จะไปส่องเก้งส่องกวางที่ไหนหรือ ปืนมันละมานานแล้ว มันฝืดกูเลยล้าง ข้าขอลองสักนัดได้ไหมล่ะพ่อ ไม่ได้ แกหดมือเข้าหาตัว มันจะตื่น อะไรตื่น ลุงวงอึ้งไป เพื่อทึก ลุงวงอึ้งไป เมื่อนึกหาถ้อยคำ คนมันจะตื่น แกอ้อมแอม นึกว่าฆ่ากันเป็นศึกสงคราม เอ็งขึ้นเรือนไปเถอะน้อยล่า อีหอมมันขวัญอ่อน ดึกดื่นตื่นมาไม่พบเอ็งมันจะกลัว ลูกเขยขยับตัว ลุกขึ้นว่าง่าย คำวง มองปืน มองลูกเขย แล้วพูดขึ้นอีก เดี๋ยวก่อน ไอ้น้อยล่า อะไรอีกละพ่อ ถ้ากูเป็นอะไรไป มึงอย่าทิ้งอย่าขว้างลูกกู ข้าไม่ใช่คนอย่างนั้น จะทิ้งจะขว้าง ข้าก็ทิ้งก็ขว้างมัน ตั้งแต่อยู่ห้วยหินเหลืองแล้ว ไม่คิดจะจริงจังกับมัน ข้าก็เลิกลามัน ตั้งแต่ต้นมือแล้ว ลูกมันก็ไม่ใช่ลูกข้า ไม่รักมันจริง แล้วข้าจะอยู่เป็นผัวมันทำไม กูเชื่อมึงน้อยล่า ไปเถอะ หมดฟืนกูก็จะขึ้นเรือนแล้ว จ้วงน้ำที่หัวกระได มาราดตีนซ่าซ่า ย่องขึ้นบ้านเบาตีน ค่อยๆแง้มประตูออก เสียงบานพับออดแอดแผ่วเบา แต่แล้วกลับสะดุ้งเฮือก เมื่อมีเสียงทัก พี่น้อยไปไหนมา ไปเยี่ยว แล้วเลยคุยกับพ่อเอ็งที่กองไฟ เอ็งตื่นนานแล้วหรือคำหอม เพิ่งตื่น ข้าฝันพี่น้อย ย่าเฒ่ามาหาข้า บอกข้าว่าหมาดำ ไม่ใช่อีพ่อ อีพ่อบ่แม่นคนทำข้า เอ็งเชื่อหรือคำหอม ข้าเชื่อ แต่ก่อนข้าสงสัยพ่อ แต่ตอนนี้ข้าเชื่อแล้ว ตื่นมาข้าก็นอนคิด คิดถึงคำพูดที่พี่คำมา ที่ข่วงลูกกุย มันเข้าหาข้าแน่ชัด มันทำข้าชัดแจ้ง ย่าเฒ่าออกมาพบเห็น มันกลัวย่าเฒ่าบอกความ ก็เลยฆ่าย่าเฒ่า มันกลัวโดนปรับโดนไหม เป็นวัวเป็นควาย ก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำข้า มันนั่นแหละพี่น้อย ไม่ใช่พ่อ วันพรุ่งนี้ข้าจะทำกรวยไหว้สากราบตีนอีพ่อ ข้าผิดแท้ ข้าบาปนัก ข้าจะขอขมาอีพ่อ ดีแล้ว พ่อเอ็งรักเอ็ง รักนักรักหนา พ่อเอ็งไม่ได้ทำเอ็งดอกคำหอม เอ็งน่าจะเชื่อตั้งนานแล้ว ลูบผมเผ้าปลอบโยน อ้าปากหาวหวอด เอ็งหลับเถอะคำหอม ยังอีกนานกว่าจะแจ้ง หลับได้อีกตั้งนาน คำหอม นอนหลับตาลงอย่างว่าง่าย ตาหลับแต่ใจยังตื่น กูนี่หนอ บาปหนักกรรมแท้ ย่าเฒ่าเล่า ทำไมไม่ดลใจ ให้ข้ารู้แจ้งแต่เนิ่นๆ ปล่อยให้บาปขบหัวกินหัวข้ายาวนานนักแท้ แต่เอาเถอะ ถึงจะบอกเอาป่านนี้ ข้าก็ยินดีนัก พ่อของลูกข้าจะเป็นไอ้คำมา จะเป็นหมูเป็นหมาที่ไหนก็ช่างมัน ขอแต่ข้าอย่ามาร่วมพ่อกับข้า ข้าก็เบาใจแล้ว วันรุ่งพรุ่งเช้า ข้าจะทำกรวยข้าวตอกดอกไม้ไหว้สาขอขมาอีพ่อ ขยับตัว ปลดแขนผัวที่พาดคอแผ่วเบา ลูกดิ้นท้องรั่นโครก เหมือนมันรับรู้ เหมือนมันพลอยเบาอกโล่งใจไปกับแม่มัน หูตาฝ้าฟางมาตลอด วันนี้หูแจ้งตาแจ่มแล้ว 10 กว่าเดือนมานี้ เพิ่งมีวันนี้ที่เบาสบาย ปลอดเศร้าปลอดทุกข์ ลูกหยุดดิ้น เหมือนมันนอนหลับ คำหอมสงบ รออยู่พักใหญ่ นึกว่าจะปวดท้องคลอดเสียที แต่เปล่า เธอเองอ้าปากหาว ไก่ขันมาถี่ๆ ครู่เดียวก็เคลิ้มหลับจนกระทั่งรุ่ง จบบทที่ 24 ติดตามดงคนดิบบทที่ 25 หากผิดพลาดประการใด แม่พิมพ์ต้องขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และหากมีข้อเสนอแนะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ